กลับมาพบกันเช่นเคยกับรายการข่าวข้ามคืนนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มงานแรกกันที่จังหวัดแพร่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.และเทศบาลเมืองแพร่จัดงานปะเมืองแป้แห่ความมันเลิศล้ำคนงามเมื่อวันที่ 4-6 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาณ กาด3วัยเทศบาลเมืองแพร่ชมการแสดงวัฒนธรรมล้านนาชิมอาหารพื้นเมืองช็อปสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้านโดยนายธาตรีบุญมากรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานเปิดงานภายในงานมีกิจกรรมการแข่งขันชกมวยไทยโบราณสยามคาดเชือกฟรีคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังเป่าเป่าวลีลูกตาลชนทิชาฝ้ายมินมันตาไหทองคำศิลปินรายการสงครามใหม่และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับ ไปต่อกันที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เปิดศูนย์เฉพาะทางด้านการทำงานระบบทางเดินอาหารผนึกความร่วมมือกับศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านระบบประสาทและการเคลื่อนไหวของระบบทางเดินอาหารคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อมวินิจฉัยและรักษาทุกปัญหาเกี่ยวกับโรคการเคลื่อนไหวของระบบทางเดินอาหารอย่างแม่นยำตรงจุดอีกด้วยครับ
สามารถทำให้เราวินิจฉัยโรคได้แม่นยำสามารถเจาะเนื้อในกระเพาะหรือในตับอ่อนนะฮะสามารถจะรักษาโรคซีสต์ถุงน้ำในตับอ่อนได้โดยไม่ผ่าท้องไม่ต้องผ่าตัดนะครับ เพราะฉะนั้นมีสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นอย่างมากมายแต่ผมเรียนให้ทราบ ทางเดินอาหารและตับของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์จะไม่หยุดนิ่งนะเราสัญญาว่าเราจะนำสิ่งที่ดีที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพมาให้คนไทยได้ใช้กันนะครับ
เดินทางมาถึงการประกวดรอบตัดสินสำหรับมิสกรุงทอง 2022 เวทีความเท่าเทียมสู่ความเป็นที่สุดแห่งสาวพลัสไซส์ไม่จำกัดเพศแค่สวยอย่างมั่นใจในแบบที่เป็นคุณสร้างปรากฏการณ์โดยศูนย์การค้ากรุงทองพลาซ่าและขอแสดงความยินดีกับจีจี้ธัญพัฒน์ระกาศคว้ามงมิสกรุงทอง 2022 รับเงินสดมูลค่า 50,000 บาทและของรางวัลอื่นๆมากมาย
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่ได้เป็นก้าวแรกเหมือนได้เป็นก้าวแรกของการได้เป็นกระบอกเสียงของสาว plus size อะค่ะคือเวทีเนี้ยค่ะเหมือนเป็น แพลตฟอร์มที่ทำให้เราเริ่มได้มีเสียงมากขึ้นผู้คนก็จะจับจ้องเรามากขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะค่ะเสียงที่เราจะพูดออกไปมันก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
มากันที่ชามาเปิดตัวชามาโซเชียลคลับภายใต้แนวคิด Inspiring Neighborhood Spirit ซึ่งจะเป็นกิจกรรมและโปรแกรมที่จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ความคุ้นเคยและความเป็นส่วนหนึ่งระหว่างผู้พักอาศัยที่ชามากับย่านที่พักอาศัยภายใต้ความเป็นตัวตนและไลฟ์สไตล์ของผู้เข้าพักในแต่ละธรรมโดยแนวความคิดของชามาโซเชียลคลับตั้งอยู่บนหลัก3ประการทำให้กลายเป็นสถานที่เพื่อพบปะสังสรรค์และแบ่งปันกันระหว่างผู้พักอาศัยและผู้คนในชุมชนสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ www.chama.com ครับ นายชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ รถโรงเรียนรุ่นใหม่เด็กปลอดภัย Smart School Bus 1 ใน 8 โครงการสำคัญของสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือดีป้า ที่ดำเนินการภายใต้แนวคิด Digital Infinity ดิจิทัลไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม มีรายละเอียดอะไรไปฟังพร้อมกันครับ
มันไม่มีโอกาสลืมเลยละครับ เพราะว่าถ้ามีเด็กนอนหรือนั่งอยู่ในรถแล้ว เซ็นเซอร์เขาก็จะจับสัญญาณได้ว่าพอดับเครื่องรถจอดรถแล้วเนี่ยเซ็นเซอร์จะทำงานใช่ไหมครับถ้าทำงานแล้วถ้ามีเด็กเคลื่อนไหวมีคนอยู่ในรถสัญญาณก็จะส่งออกไป
กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับ Impact เตรียมจัดงานมหกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะและอาชีพอย่างยั่งยืน รวมผู้ประกอบการด้านการศึกษาและการพัฒนาตนเองกว่า 200 ราย นำเสนอบริการสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาทักษะแห่งอนาคต เพื่อ Upskill Reskill ให้กับทุกช่วงวัย ระหว่างวันที่ 23-25 พฤศจิกายน 2565 ณ อาคาร 8 Impact เมืองทองธานีครับ
ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านนะคะ เข้าร่วมงานในวันที่ 23-25 พฤศจิกายนนะคะ ที่อาคาร 8 Impact เมืองทองธานีค่ะ
ปิดท้ายกันที่พระใบฎีกา ณัฐนันท์ อธิปัญโย เจ้าอาวาสวัดบางกระดี จังหวัดปทุมธานี เชิญชวนพุทธศาสนิกชนกราบไหว้พญาครุฑปางประธานทรัพย์ พร้อมบูชาเหรียญรูปเหมือนพญาครุฑปางประธานทรัพย์ จัดสร้างเหรียญทองเหรียญเงินตามจอง จัดสร้างเหรียญทองแดงรมดำจำนวน 999 เหรียญ บูชาตามกำลังศรัทธาอีกด้วยครับ
การะขอพรองค์พญาครุฑวัดบางกะดีนะโยมนะ ทางวัดเนี่ยถ้าเป็นเวลาที่มีเครื่องสักการะที่ทางวัดจัดให้เนี่ยจะเป็นตั้งแต่ช่วงเช้ายันประมาณ5 โมงเย็นแต่ถ้าเป็น ช่วงกลางคืนนะโยมนะช่วงกลางคืนโยมก็เข้ามาสักการะได้เพราะทางวัดเนี่ยเปิดได้ตลอดเวลาส่วนเครื่องสักการะถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยทางวัดจะมีให้บูชา แต่ถ้าโยมจะเอามาเองก็ไม่เป็นไรนะโยมนะ
สำหรับค่ำคืนนี้ผมและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ